ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาตัวหน้าจอ หน้าจอตัว display board ที่มันเป็นเก่าแล้วนะฮะ เอามาลองเสียบให้ดูให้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 เห็นว่าไอ้เครื่องตัวนี้เวลาเราเสียบหน้าจอแล้วมันจะใช้ได้ทำงานได้ปกติ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่านะฮะ เก่ามาก แล้วก็ตัวบอร์ด ที่เป็นเมนบอร์ด ก็จะเป็นรุ่นเก่าเลยรุ่นแรกเลยฮะ เดี๋ยวลองดูสังเกตดูนะฮะว่า มันทำงานนะฮะ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ หน้าจอปกติทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะเริ่มสตาร์ทที่เลข ตัว segment เนี่ยมันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นครบเพื่อให้รู้ว่า มันมันมันติดทุกตัว หลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะ standby เป็นลักษณะหน้าจอแบบนี้ สมมุติว่าถ้าเราใช้งาน เราเติมน้ำมันไป มันก็จะวิ่งขึ้นไป เป็น ห้าสิบ บาท ร้อย บาทอะไรพวกนี้นะฮะ หน้าจอก็จะขึ้นปกติ แต่ว่าตัวนี้หน้าจอที่เราใช้ทดสอบเนี่ย รุ่นเก่าเลยรุ่นแรกเลยนะฮะ ตัวไฟ backlight เนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะฮะ สี สีเขียว เหลืองอมเขียว มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะฮะ ตัวหนังสือเนี่ยเป็น แอล ซี ดี เป็นสีดำเหมือนกันฮะ รุ่นใหม่ก็เป็นสีดำ ตัว segment อาจจะมีความต่างกันบ้าง แต่ว่าตัวขนาดบอร์ด หรือว่ารูที่ยึดเนี่ย มันจะเท่ากันหมดนะฮะ จะเท่ากันใส่กันได้พอดี มันจะเปลี่ยนรายละเอียดเรื่องตัวชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็แล้วแต่ผู้ผลิตนะฮะ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูทดสอบทดลองตัวบอร์ดรุ่นใหม่ที่จะมาใส่ร่วมกับตัว ชุดอิเล็กทรอนิกส์เป็นบอร์ดรุ่นเก่านี้นะฮะ ว่า มันจะสามารถทำงานร่วมกันได้ไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะฮะเพื่อให้ ไม่เกิดการ spark เป็นช็อตได้นะฮะ